สมเด็จ วัดระฆังครับ ทางซ้ายมือเป็น พิมพ์เจดีย์ครับ ขวามือเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เป็นพระสมเด็จ เนื้อเก่าครับ ส่วนพิมพ์มีหลายพิมพ์นะครับ นี่คือ ดูพระที่ เป็นธรรมชาติและเก่าครับ สมเด็จวัดระฆังครับ ซ้ายมือพิมพ์เจดีย์ขวามือพิมพ์ ใหญ่ครับ